METANET Corporation บริษัทด้านนวัตกรรมและ digital transformation ที่พร้อมผลักดันธุรกิจของคุณให้มุ่งสู่ความสำเร็จ ทีมงานของเราประกอบไปด้วยผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยีหลากหลายสาขา พร้อมที่จะมอบบริการที่คุณภาพสูงให้แก่ลูกค้าทุกท่าน ที่ METANET เรามีบริการการพัฒนาเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน การสร้างสรรค์เทคโนโลยี AR และ VR การพัฒนาทางด้าน Gamification และ Animation การพัฒนาเทคโนโลยีโดยใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI การพัฒนาเทคโนโลยีบล็อกเชน การพัฒนาเครื่องมือการศึกษารูปแบบ e-learning การทำการตลาดดิจิทัล บริการ IT Outsource และบริการที่ปรึกษาด้านการนำเทคโนโลยี digital transformation ไปปรับใช้ในองค์กร
METANET Corporation เป็นบริษัทที่ดำเนินงานแบบรีโมท 100%มอบความยืดหยุ่นและการเข้าถึงบริการที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ พร้อมตอบสนองความต้องการของ partner ทั้งในประเทศและต่างประเทศได้ทันที เรามีการใช้ Task Management System ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของบุคลากรในองค์กร และมีการอัปเดตความคืบหน้าของโปรเจกต์อย่างสม่ำเสมอ ด้วยเหตุนี้ partner ส่วนใหญ่จึงเชื่อมั่น และวางใจในคุณภาพการทำงานของเราเสมอมา
ที่ METANET เราเชื่อในพลังแห่งนวัตกรรม และความมุ่งมั่นในการพัฒนาธุรกิจให้กับลูกค้า ทีมงานของเราทุ่มเทอย่างมากในการสร้างสรรค์โซลูชันคุณภาพสูง เพื่อตอบสนองความต้องการให้กับลูกค้าทุกท่านครับ
Our remote working models allows us to deliver top-notch services to our clients, no matter where they are located. We commit to providing the highest quality solutions and open to international collaborations.
เราสร้างประสบการณ์ที่โดดเด่นด้วยเทคโนโลยีที่จะทำให้ธุรกิจของคุณสามารถนำเสนอข้อมูลและบริการให้กับลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพและน่าประทับใจ เรามุ่งมั่นที่จะร่วมเป็น partner กับคุณในการก้าวเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยี เพื่อสร้างสรรค์ประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อน จุดเด่นคือการนำ AI มาใช้ในการเก็บข้อมูลและวิเคราะห์ เพื่อให้คุณสามารถต่อยอดธุรกิจของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพ และตรงตามความต้องการของลูกค้า AI ของเราสามารถช่วยคุณวิเคราะห์พฤติกรรมของลูกค้า คาดการณ์แนวโน้มตลาด และปรับปรุงกระบวนการทำงาน ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ทำให้คุณสามารถตัดสินใจได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว ที่ METANET เราเชื่อมั่นในการเติบโตอย่างยั่งยืน โดยการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในกระบวนการทำงาน เราสนับสนุนการใช้เทคโนโลยีที่ช่วยลดทรัพยากรและพลังงานหมุนเวียนเพื่อสร้างอนาคตที่ยั่งยืน เรามีขั้นตอนการทำงานที่ชัดเจน ตั้งแต่การรับฟัง และทำความเข้าใจความต้องการของลูกค้า และให้คำปรึกษาขั้นต้นอย่างละเอียด จากนั้นจะวางแผนโครงการเพื่อกำหนดเป้าหมาย กรอบเวลา และงบประมาณอย่างชัดเจน พร้อมทั้งจัดสรรทีมงานผู้เชี่ยวชาญ ที่มีความสามารถและประสบการณ์ เพื่อร่วมปฏิบัติงานในโครงการที่ได้รับมอบหมาย รวมถึงการจัดทำความคืบหน้าของโครงการแบบรายวัน เพื่อส่งมอบงานที่มีคุณภาพ และยินดีที่จะให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง หลังจากส่งมอบโครงการเรียบร้อยแล้ว พวกเรา METANET Corporation มั่นใจว่าบริการของเราจะช่วยเสริมสร้างธุรกิจของคุณให้ดียิ่งขึ้นในโลกแห่งยุคดิจิทัล